มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เราจะมาอัปเดตเรื่องฝ้าเพดานของ อ่า ห้องครัวหลังบ้านใหม่นะครับ ซึ่งเป็นงานต่อเติมนะครับ ในชุดนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับ จะพา เอฟ ซี มาดูนะครับ ทีนี้ก็คือฝ้ารอบนอกนะครับ โอ้ เป็นฝ้าเรียบแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ตรงมุมก็จะมีอ่า ช่องระบายอากาศนะครับเนี่ย เนี่ย เป็นช่องระบายอากาศ เพื่อให้ระบบอากาศ ความร้อนจากหลังคาออกลงมามันถ่ายเทนะครับ มีช่องระบายถ่ายเทความร้อนนะครับ นะครับ ทีมช่างก็จะใส่แบบเป็นอ่า จะ ใส่ช่องระบายอากาศ ตรงมุมห้องนะครับ
เอามึงตัดก็ยังว่าเอาไปเสียบแล้วก็ปั่นเลยเสียบนะ
มุมห้องด้านนี้นะครับ ทั้งสองมุมนะครับ สองฝั่งนะครับ
เอาไปเสียบแล้วปั่น
นี่นะครับ
มันบ่มีมึงสิไปหากะทีไปหน้าอีกคือเก่า มึงตัดใส่น้องอยู่ที่ไปเย็บออกมึงก็ตัด
นี่ก็คืองานฝ้ารอบนอกนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูฝ้าฝ้าภายในนะครับ ฝ่าย เอฟ ซี เข้าไปดูด้านในนะครับ
แล้วก็คนเฮ็ดนะ
โอ้ สวัสดีครับ ช่าง <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับ
ง่ายมันยังไงเราเฮ็ด
อึ๊บ โอ้ โทษโทษโทษ
มึงก็ลงจำจำเป็นหยัง โอ้จะเฮ็ดบ่รอปูนบาน เอา เบิ่ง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 เฮ็ดเบิ่ง
อืม ในส่วนไฟฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำประปาเดินเรียบร้อยแล้ว
มึงก็มาตัด
โอ้เร็วเนาะเพิ่นมาเนาะ
ตัดแล้วบอกว่าเขาคือเก่าบัดนี้อยู่หัวมันอยู่ไสบัดหัวตัดมัน
อืม อ่าตอนนี้โอ้เร็วนะครับ เริ่มฉาบแล้วเนาะ มาเมื่อวานนี่บอกครับด้วยไหน
มาว่าน
ทาง มาเมื่อวานนี่
ครับ
สองสามคน
ครับ
โอ้เร็ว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 ครับเร็วอยู่ เอาให้แล้วมื้อนี้เลยบอกครับ
ครับ
โอ้ในการ <laughs> เร่งเอาเอาเอา เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้กำลังช่างเพิ่งกวางผ้านะครับซึ่งก็ ต้องเอาให้เสร็จวันนี้โอ้สุดยอดเลยช่าง ทำไมถึงวางผ้ารอยต่อนะครับเพื่อก็เพื่อ กันมันร้าวบ่ช่าง
ครับ
กันมันร้าวเนาะผ้าเป็นตัวเป็นตัวยึดเนาะ
ครับ
ระหว่างแผ่นเนาะไม่ให้มันร้าวเนาะ ซึ่งตัวผ้านะครับ
ให้ไม่เห็นรอยต่อ
ไม่ให้เห็นรอยต่อแล้วก็ยึดรอยต่อเนาะ
ครับ
เพราะถ้าบ่ใส่ผ้ามันก็สิร้าวนานๆหน่อยมันก็สิร้าว
จะแตกแล้ว
แม่น นี่ครับ ซึ่งปูนก็จะเป็นปูนอ่าปูนฉาบฝ้าโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ปูน ทั่วๆไปนะครับ มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะช่างเนาะ
ครับ
นี่ก็คือทีมงานช่างของบริษัทนะครับเพิ่นมาสามคนนะครับ ทำทั้ง ข้างนอกข้างในพร้อมกันเลยเสร็จ เดินสายปานหมอลำด้วยเนี่ย กว่าหมอลำหมดแล้วเนาะ
ครับ
หมอลำรับจบแล้วเขาอัน ลื้อลื้อห้านเลยได้มันบอกอันนี้บัด ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกเนาะ นะครับหัวน็อตนี่ก็ต้องโป้นะครับ จะสั้นจะยาวก็ต้องวางผ้านะครับ ในส่วนรายละเอียดเรื่องไฟฟ้าก็ มาพร้อมกันเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะครับไอ้ปลั๊กแบบมีกาว หนึ่งสองสามสามด้าน ส่วนสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ด้านนอกก็จะมีเป็นฝั่งฝั่งนี้นะครับ ไปด้านนอก ก็จะมีฝั่งนี้นะครับนี่ เพื่อติดกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งก็เป็นงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ในชุดในชุดที่ ทำห้องครัวหลังใหม่นะครับ นี่คือบรรยากาศการทำฝ้าเพดานนะครับของทีมช่างบริษัทนะครับ มาวันเดียวเสร็จแล้วนะครับ ใช้จำนวนคนไม่มากนะครับ ก็เท่ากับ สองคนนั่นแหละเนาะทำ แต่ฉาบนี้ก็ต้องใช้คนเดียวนะครับ ขั้นตอนรายละเอียดมันก็ จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งทีมช่างก็ คง เคลียร์งานแล้วก็ ให้เสร็จภายในวันนี้ พองานขนาดนี้นี่ถ้าเห็นลายมือมันก็ ขาดทุนแล้วเนาะ บ่พอค่าน้ำมันแม่นบ่ <laughs> มาไกลเนาะ ได้เช่าห้องเช่าอย่างอยู่อีกเนาะ เนี่ย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับสวัสดีครับ